EP ที่ สี่ บทที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังโลกสาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเววิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิโนโยอัญชลีกริณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสัมติสิสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสิ กินจิเทโวเยสักโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตานปิยังกันตังสาริปุตโตภภวันตุเมสิทธิลาภังชนะ นะเย มณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเต สักกตวาธรรม รัตนังโอสถังอุตมังวลังปริริ ปริราหูปัสมานังธรรมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมทัสสิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสภควโตอะระหะ เอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตัง <coughs> ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธ รัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปัสสมนังธรรมเตชะธรรมเตช เตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาอุปสเมนตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูนันตโรปุริสัตธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสาสุคานิอัฏฐาปุริสบุคลาเอสภควโตอะระหะโตเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโกปัจ ชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกตวาสังฆ รัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโลคาวุปะสเมนตุเต